มากันที่คำถามของฝั่งภูวินบ้าง
ครับผม
ภูวินครับไปอย่างรวดเร็วเลยนะ
ครับ
ภูวินชอบอะไรระหว่างร้องเพลงหรือเต้นหนึ่งสองสามตอบครับ
ร้องเพลงครับ
ร้องเพลงครับ ขอยากๆเลยขอยาก
ตอบผิดไม่ได้เนี่ยอันเนี้ย
ข้อต่อไปครับภูวินชอบอะไรระหว่างแหวนหรือสร้อยหนึ่งสองสามตอบครับ
ๆแหวนครับ
ไม่ได้แล้วข้อนี้ไม่ได้คะแนนนะฮะ
ยังไม่ตอบเลย
สอเสือมาตัวเริ่มเลยฮะอีกนิดนึงก็แง้มคอพี่แล้ว
ตอบว่าไม่ชอบทั้งคู่ได้ไหม
ไม่ได้อะเสไม่ได้อะเสนะไม่เป็นไรข้อต่อไปนะครับภูวินชอบอะไรระหว่างขาสั้นหรือขายาวหนึ่งสองสามตอบครับ
ขายาว
ขาสั้
ขาสาว
น
ขาสาว ฮัลโหล
ขาซาวเป็นไง
ไม่ได้ชอบขาสั้นเลยหรอกเมื่อก่อนนี้ไปไหนมาไหนคือใส่แต่ขาสั้นตลอดไงเราเลยตอบขาสั้น
ใช่ใช่แต่ก่อนชอบขาสั้นนะครับแต่ว่า
เดี๋ยว นี้เรา
เดี๋ยวนี้หล่อแล้วไงก็เลยต้องแต่งตัวหล่อ
มันใส่ไปทุกที่ไม่ได้ครับผม
ไอเราก็เท่ซะด้วย
เออเราเท่ด้วย
ทีนี้ก็เลย
แต่ก่อนอาจจะไม่ค่อยเท่ขนาดนั้นนะใส่ขาสั้นนะแต่นั้น
ติดหล่อแล้ว
มันติดรอนิด
เออ
ไปทางหล่อกันแล้วเราอะ
นึง
ไปทางหล่อไปแล้ว
มาครับ
คนก็ดันกรีนซะด้วยดิ
หยุดดิ ทีนี้ก็ลำบากทีนี้ก็มาวุ่นเลย ข้อรองสุดท้ายนะครับภูวินชอบอะไรระหว่างแก้มซ้ายหรือแก้มขวาหนึ่งสองสามตอบครับ
เดี๋ยวผมขอนึกดีๆก่อนไม่งั้นถ้าผมก็จะผิดอีกนะ
ไม่เป็นไรโอ้นี่ก็จะชอบเอาชนะซะแล้วกัน
แก้มซ้ายหรือแก้มขวา
แก้มซ้ายง่ายๆคิดว่าอะไรโผล่มาอย่างแรกในหัวถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามตอบครับ
ได้เอาเลย แก้มขวา
ถูกต้องตรงกันและข้อสุดท้ายนะครับถามว่าภูวินชอบอะไรระหว่างจมูกหรือปากหนึ่งสองสามตอบครับ
จมูก
ครับ
จะปาก จะปาก
ไม่รู้ไม่จมูกปากคือของใครอ่ะของเราเองของอะไร
ภูวินแล้วแต่ของเขา
เอา
ถ้าพี่วีถามว่าภูวินชอบอะไรระหว่างจมูกของปอนกับปากของปอนภูวินจะตอบอะไร
ชอบอะไรกันอะเราชอบอะไรกันอะของเขาอ่ะ
นั่นเดี๋ยวชอบอะไร
ไม่ต้องย้อนไม่ต้องย้อนกลับมา เราอะพวกเราอะชอบ
เอาเป็นว่า เราเก็บไว้เป็นคำถามในดวงใจของพวกเราแล้วกัน
เออ
นะทีนี้หอมปากหอมคอนะเรามาเล่นเกม